เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะสำหรับช่วงปล่อยคลิปนั่นเองนะคะ วันนี้มีคลิปเจ๋งๆ เด็ดๆ อีกเช่นเคยนะคะ
ยังไงครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องเล่นกายกรรม เปิดหมวกกลางเมืองนะคะ
โอ้
ไปชมกันเลยดีกว่าว่าเขาจะเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ก็เป็นสองพี่น้องนะคะนี่เริ่มจากคนแรกก่อน
ในหัวในหางเนี่ยพี่มองไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคเห็นละนั่นพุงเหรอ หัวอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยหัวน้องอยู่ไหนอ่ะ
หดเข้าไปข้างในไงคะหดเข้าไป
เฮ้ยหัวอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยนั่นคออยู่ตรงนั้นอ้าวเฮ้ยทำไงวะเนี่ย
มึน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 หยุดก่อนหยุดก่อนมึนมึนมึนเอาใหม่เอาให้ม่ตั้งท่าใหม่ตั้งท่าใหม่
เฮ ย
เอาละนี่ก็เป็นเปิดหมวกนะคะ
อ๋อคือน้องคนนี้นี่ไม่ทำอะไรคือขอตังค์อีกคนนั้นคนทำคนเดียวไง ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ต้องดูต่อไปเรื่อย กายกรรมเปิดหมวกของสองพี่น้องนี่
นั่นให้แบงค์พันหรือเปล่าไม่ใช่นะ
บ้านไม่ใช่บ้านเรา
อ๋อ
บ้านเขา
เกาหลีนะเนี่ยเกาหลี
มาแล้วอีกหนึ่ง ไม่รู้อันนี้ตัวพี่หรือตัวน้องนะ
อะไรโอ
นี่
้
ไม่ใช้สลิงไม่ใช้ไฟเองค่ะนี้
โอ
่
ย
คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ให้ความสน้ใจมากยัง
โอ ย
นี่เลย ต่อนกหวีดไปด้วยค่ะ
That was insane.
เลิศค่ะ
That was tight.
นี่
คือพี่ว่าน้องอีกคนนึงคอหักตายแล้ว
ยัง นี่
โอ้โหนะฮะ
ก่อนอันนี้น้องเขาเป็นเชียร์ปอมปอมมาก่อนเรื่องสอนให้ตีลังกา
เป็นการหาตังค์ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะพี่ว่านั่งขอเหอะ
แต่ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของน้องเขานะคะอาจจะชอบอาจจะรักอะไรอย่างนี้ไงเปิดหมวก
ใช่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  ถือว่าแบบไม่งอแขนงอขานะ
หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยว่างๆทำนองนี้ก็ได้ความสนใจเลยทีเดียว
ถูกต้องฮะ อ่ะ ต่อครับ SMS ถ้าผู้หญิงมีประจำเดือนผู้ชายก็มีประจำวันลำบากกว่าจริงไหมพี่เต้แฟรงค์ไอ้ถูกต้องนี่ผมจะบอกให้ถึงอาจจะงงน้องแฟรงค์นะแต่เมื่อกี้ได้
ถ้าผู้หญิงมีประจำเดือนตอน
topic ใหม่ประเด็นหนึ่งผู้หญิงมีประจำเดือนลงที่ใครครับ
อะไรอ่ะ กระเทยลำบากมากสุดเพราะต้องหาผู้ชายกินตลอดเวลา
คนอย่างแกนี่แหละที่ฉันกลัวหนวดดำหนวดดำคนอย่างเธอนี่แหละไอ้ 65% เนี่ย
ไม่คือการหาผู้ชายกินนี่มันลำบากตรงไหนเนี่ยมัน
เห็นไหม เราต้องหาเงินแม่คุณแต่งสวยแต่งสวยทีก็หลายตังอยู่
ตังอยู่
เอ้ยแต่ผู้หญิงมีประจำเดือนอะ
อันนี้เครียดมาจากแฟนหรือเปล่า
ผู้หญิงมีประจำเดือนลงที่ใครเธอลงพ่อลงแม่ไหมไม่ลงเธอลงใครเธอลงแฟน
ไม่เกี่ยวฉันก็เหวี่ยงฟาดข้าวของไป
เห็นไหม ไม่มีทางเธอลงแฟนนี่อะไรเราต้องมาฟังมันบ่นอีกจะบ้าตายเฮ้อ
เรนโบว์
นี่คือพูดแบบ
อันนี้คือเห็นด้วยกับแป้งใช่ไหมว่าผู้หญิงลำบากกว่า
ไม่ใช่ ไหมนี้ชายมันขี้บ่นเราต้องมาฟังมันบ่นอีกจะบ้าตายเฮ้อ
ใช่ ให้ได้ยินพี่เต้บ่นแต่ช่วงที่2ป่ะ
นี่เถียงไม่ได้เลยเพราะบ่นมาตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะเนี่ย
อันนี้ช่วงที่4 แล้วเนี่ย โอ้บ่นมาตั้งแต่เริ่มรายการจริงๆขอบคุณเรนโบว์มากวันนี้
ไม่จบสักที เอาล่ะนะครับ สรุป
ผู้หญิงต้องเลี้ยงลูกผู้ชายต้องทำงานลำบากคนละอย่างครับบอยโอเคน้องบอยสรุปให้
อ่ะ
ว่าลำบากกันคนละแบบนะคะ
ถูกต้อง ลำบากคนละอย่างผู้หญิงก็ลำบากอย่างหนึ่งผู้ชายก็ลำบากอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าความลำบากเนี่ยมันก็สรุปว่าตรงกลางก็คือว่า
ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเพราะว่าเพศของเราเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องแต่งงานอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ดำเนินชีวิตในสังคมเนี่ยให้เขาเรียกว่าทำตัวเป็นคนดีนะคะของสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศที่สาม
ถูกต้อง เอ้ยนี่ถูกต้องนี่ถูกต้องถูกต้องอย่าจับผู้ชายกินอันนี้ไม่เห็นด้วยเลยจะแจ้งตำรวจจับเธอ
นะคะ
<laughs> ไม่หนวดดำ
เอ้ยต้องปิดรายการแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เลยเวลาแล้วเถียงกันอยู่แล้วแหละ
นะ โอเค นะครับวันนี้ครับขอขอบคุณมากๆนะครับอย่างแรกเลยคือเว็บไซต์ www.mthai.com นะครับที่มีแบบว่าให้ข้อมูลดีๆแหล่งข่าวดีๆแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าด้วยนะครับจาก J Station นะครับแล้วก็สุดท้ายครับขอขอบคุณทุก
ค่ะ
SMS ที่ส่งมาร่วมรายการของเราวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับใครที่ชอบรายการข่าววาไรตี้ซ่าๆแบบนี้นะครับติดตามชมได้นะครับวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ถึง สามทุ่มครึ่ง นะครับวันนี้เต้กับแป้งต้องลาไปก่อนครับ
พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ สองทุ่มครึ่ง นะคะพัก1วันวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
ลาไปกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ